สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆชาว Land Rover แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่ผมก็ อยู่ที่อำเภอทับกวางฮะ ก็ กำลังเดินทางกลับบ้าน สำหรับชาว Land Rover ก็จะให้ดูสมรรถนะ เครื่องยนต์ อันนี้ก็ใช้มา ตั้งแต่เดินทางมาก็ครบ ห้าพัน กิโลเมตรแล้ว ก็จะได้ถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็เกรด ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ของเชลนะฮะ ซึ่งผมใช้มาของเชลมาตลอดนะ นี่ก็ อุณหภูมิความร้อน เกจวัดรอบยัง ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์แปลงสัญญาณก็ไม่ขึ้นไม่เป็นไร ก็ ก็ชีวิต ประจำวันของผมทดสอบรถทำรถ ออกมาหาเพื่อนๆมาซื้ออะไร ที่สระบุรีหรือปากช่องนะฮะ นี่ก็ กระบวนการในการเตรียมงานเตรียมวัสดุ หรือ อุปกรณ์ต่างๆที่จะ ทำ อัปเกรดเรื่องเทอร์โบชาร์จ ใน Land Rover ทำได้ทุกๆรุ่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รุ่นไหน เครื่องดีเซลเทอร์โบ หรือหรือธรรมดา ก็ ปรึกษามาได้นะครับ ผมก็ใช้ความรู้ ที่ผมนิยามว่าวิชา MacGyver ซึ่งเป็น ความรู้ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง สมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ซึ่งผมก็มีการคิดค้นพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่า มันอยู่ที่ความชื่นชอบและรสนิยมการใช้ ยานพาหนะนะซึ่งในกลุ่มเพื่อนๆผม สังคมผมหลายๆท่านทราบดี <coughs> ผมเป็นคนชื่นชอบยานพาหนะ ชอบสร้างสมรรถนะ สร้างเสริมสมรรถนะให้ยานพาหนะผมแต่ละคัน โดยเฉพาะ รถยนต์ยี่ห้อ Land Rover นี่ก็เป็น <coughs> แนวคิดใหม่ๆ คิดนอกกรอบของผม ที่ประสบความสำเร็จ ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ในการใช้เครื่องยนต์ Mitsubishi แอล สองร้อย ของ อรหัส ซี ดี ห้าหก Turbo นะครับ ซึ่งผมก็ พยายามรักษาความเป็น standard นะฮะ ไม่ว่าความจุกระบอกสูบนะฮะ แล้วก็ accessory ว่าเป็นพวก spare part ต่างๆ ก็เลือกใช้เอาตามความเข้าใจ หาวัสดุที่นำมาใช้ได้ นะฮะ ภาษาบ้านเราเรียกดัดแปลงนั่นเอง ซึ่งฝรั่งก็ทำ นะฮะ ผมไปอยู่ ประเทศไหน อยู่ในสายช่างสาย mechanic ก็จะ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ซึ่งก็จะฝากให้พี่ๆน้องๆชาว Land Rover ทุกๆท่านนะฮะ ซึ่ง ผมก็คิดค้นอะไร จริงๆมันเกิดขึ้นจากเวลาว่างนะครับ ในขณะที่ผมไม่ได้ดำเนินธุรกิจใดๆมาประมาณเจ็ดปีนะครับ ผมก็หันกลับ ผันตัวเองเข้ามาอยู่กับครอบครัวนะฮะ มีชีวิต ที่ สมถะ รักความสงบ ผมก็ใช้ ชีวิตแบบ ที่ตัวเองใฝ่ฝันมาตั้งแต่ หนุ่มๆ ต้องเป็นนัก ประดิษฐ์นักแต่งคิดค้น ซึ่งผมก็ใช้ประสบการณ์การซ่อมยวดยานพาหนะมาทั้งชีวิต นะเป็นคน เป็นนักแต่งรถนะฮะซึ่งผมก็ไม่ขึ้นกับสำนักไหน ก็อาศัยเรียนรู้ความจำคิดค้นจากงานวิศวกรรม ที่มีประสบการณ์ ต่างๆและความรู้เรื่องด้านโลหะวิทยา นะแบบกว้างขวาง เอามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ให้สูงสุด ประโยชน์กับตัวเองต้องมี มีให้มีประโยชน์แก่ตัวเองต้องมีประโยชน์แก่ผู้อื่นในสังคมด้วยนะฮะก็แบ่งปันกันไปซึ่ง ไม่มีหรอกใครเก่งก็คนนั้นคนนี้ อะไรไม่มีฮะผมไม่มีการหวงความรู้อันไหนทดลองแล้วคิดค้นวิจัยออกมาด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็จะแชร์ออกสู่สังคม แบ่งปันให้เพื่อนฝูงได้ มีวิธีคิดที่ไปต่อยอดหรือว่าน้องๆจะไปปรับต่อยอดก็ยินดีรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในส่วนตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ผมบอกได้เลยนะฮะ ถ้าลงมือทำมุ่งหวังเรื่องธุรกิจ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับถ้า ทำเพื่อ ให้เป็นศิลปะ เพื่อให้เป็นแบบอย่าง นะแล้วก็ ทำเพื่อให้มีประโยชน์ต่อส่วนรวม คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ต้องเรียนรู้การเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์แบบถึงจะ ทุ่มเทในสิ่งเหล่านี้ คิดค้นสิ่งเหล่านี้โอเคผมในอนาคตต่อไปผมอาจจะทำในสิ่งที่ ยากขึ้นไปอีกหลายๆเท่าซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าหลายคนคาดไม่ถึงว่าผมจะสร้างอะไรขึ้นมาทำอะไรขึ้นมามันถ้าเป็นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ พื้นฐานสำหรับผม แต่ผมก็จะมีนวัตกรรมต่างๆขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ นะ นี่ก็อาจจะ มีคำถามมีคำตอบใน หลายๆคลิป ทำไมผมต้องมีโรงรถหลายๆที่ เพราะผมต้องสร้างจินตนาการแต่ละที่ ผมต้องมีแนวความคิดที่แตกต่าง ครับ นี่ก็ มาถึงเนินขึ้นเขาที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ ก็จะ แล้วก็ขึ้นเนินกลางดงนะครับ ถ้ารถ คันไหนระบบไหลเวียนความระบายความร้อนไม่ดีแค่ทดสอบตรงนี้ก็รู้แล้วฮะ รถเกียร์ออโตเมติก ถ้ามัน อุณหภูมิความร้อนไม่ไหว ก็ขึ้นเนินนี้ก็จะรู้แล้วครับ นี่ก็เป็นกิจวัตรของผมทางกลับบ้าน ผมก็จะใช้เส้นทางหลักๆคือถนนมิตรภาพ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไปมาสะดวกมากขึ้นนะ ครับก็จะ ฝากคลิป นี้ไว้ให้เพื่อนๆนะฮะ ผมต้องใช้สมาธิในการ ขับรถ สวัสดีครับ